สวัสดีครับ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งสำหรับชาวศึกชิงปราสาท
อ่า สำหรับเพื่อนๆที่ บัญชีเชื้อเชิญผูกกับ Gmail ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับวันนี้ สงสัยกันมานานว่าทำยังไงอ่ะหลังจาก อย่างแรกเราต้องเอาบัญชีเปล่า ลงในเครื่องเราก่อนเครื่องโทรศัพท์ บัญชีที่ยังไม่เคยผูกกับเกมนี้มาก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ตั้งชื่อนะกดให้ดู อ่าใส่ชื่อว่าอะไรดีว่าอะไร อ่านี่ก็ได้อ่ะเนี่ยใส่ไปอ่ะ นี่ดูชื่อครับนี่ชื่ออ่ะดูเออ อ่า
อ่า นี่นะครับ
ใส่ไปเลยนี่เอออ่ะ มันจะมีให้เลือกสองที่ อย่างแรกคือเข้าไปตรงตั้งค่านี้ครับ
เนี่ย
ผมเอาบัญชีเปล่าใส่ไปแล้ว มันจะขึ้นเลยครับเชื่อมโยงบัญชี กดเข้าไป แล้วก็บัญชีเปล่าของเราเนี่ยผมบัญชีเปล่าจะอยู่สุดท้ายอ่ามันก็จะเชื่อมได้แล้วจะมีอีกที่หนึ่งตรงกล่องที่เรารับของฝัน นี่ครับ มันจะขึ้นเลยครับนี่ครับ บัญชีผูกบัญชี Google ได้หนึ่งร้อยเพชรนะ เรากดไป มันก็ไปหน้าเดิมหน้าที่เข้าตรงตั้งค่าเมื่อกี้ แล้วกดเข้าไปนี่ครับ กดตกลงนะ ย้ำต้องเป็นบัญชีเปล่าต้องยังไม่เคยผูกนะครับเนี่ย นะ เชื่อมโยงแล้วครับ เราจะมาดูนี่ครับมันจะหายมันจะหายไปแล้วนี่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปบัญชีอื่นก่อนอะ ง่ายมากเลยครับไอคนที่บอกว่าเปลี่ยนมาสามเครื่องอ่ะ มันทำยังไงครับโง่หรือเปล่าครับไอสัตว์กลับไปเรียนก่อนไหมเฮีย อยากจะด่าเลย ดูไอสัตว์ มึงดูชื่อ
นี่ครับชื่อ
เออ ไอเฮีย
เหมือนเดิมครับ
มึงจะให้กูทำไงเนี่ยเดี๋ยวจะหากูโม้เองเข้าไปดูว่ามันจะเป็นไงอืม อ้าวมันก็กลับมาบัญชีนี้เหมือนเดิมเชื่อมโยง
ใช่ครับ
มันจะตายไปกับเครื่องเลย บัญชีเชื่อมโยงมันจะตายไปกับเครื่องนี่ครับเราผูกไว้กับบัญชีนี้อ่ะ
แล้ว แล้วอีกอย่างนะครับ ไอ้ที่บอกว่ามันเชื่อมโยงอะไรไม่ได้เนี่ย คุณไปแฮ็กอะไรมาหรือเปล่า แล้วเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองเนี่ย มันทำไม่ได้นะครับ เพราะเขาผูกมัดบัญชีไปแล้ว คุณจะเอามาเป็นของตัวเองไม่ได้
แล้วมีถ้าทำยังทำไม่ได้ครับติดต่อมาเลยครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับ เพื่อนผมเครียดครับ